คือเราก็ไม่รู้ว่าทุกคนเขามาเล่นเวอร์ชันนี้เพราะอะไรนะคะ แต่ว่าเรามาเพื่อ เพื่อสิ่งนี้ <coughs> นี่แหละค่ะทุกคน <sighs> ได้เมนแล้วพอใจแล้วลบเกมทิ้งได้จบ <laughs> เรียบร้อย คือ เฮ้ย แรงเกิน กดขำๆไง เออ มาดิ มาปะ มาปะ เฮ้ย จบ จบ จบจึง จบจึง ค่ะ อุ้ย happy เฮ้ย แก ไม่คิดว่าจะออกเลยอ่ะ เฮ้ย แก เฮ้ย เฮ้ย แกกดผิด ไม่ชินอ่ะ จื้อจื้ออยู่ไหนวะ หอย หอย หอยแก หอยอะ หอยอะ เฮ้ย สุดๆอะไรมาจับตัว เฮ้ย มันจะเลิศกันไปปะ เฮ้ย ฟินเว้ย มานะคะทุกคน เราจะมากดน้องฮารุมาสะนะคะ อีก อ่า ตอนนี้มี ไม่อยากแลกกลัว กลัวแลกผิด กลัวแลกผิด สิบสี่เนาะ อ่ะ แลกแม่งให้หมด คือ คือมันออกแน่ๆ เพราะว่าเรามีการันตีนะ เรามีการันตี อยากได้ เอ็ม สอง <laughs> มา เอาอันนี้ก่อน Let's go อันนี้ได้แน่ๆแล้ว ตัวหนึ่ง เย้ อยากได้ เอ็ม สอง อยากได้ เอ็ม สอง จริง จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย เออ อันเนี้ยการันตีเจ็ดสิบเจ็ด เอ้ยแต่จริงก็เนี่ย ก็เนี่ย เชี่ย เชี่ย Oh my god ทุกคน เอาดี เอาดีแก Oh my god ว้าว แกน้องรักฉันมากเลยอ่ะ ครั้งแรกที่กดสิบโลแล้วได้สองทองเว้ยแล้วแบบ เชี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้เองเหรอ แกคือ ตอนแรกคาดหวังไว้แค่ เอ็ม หนึ่ง คือ โอ๊ย กดผิดกดถูกหมดแล้วเนี่ย แกร้องไห้ได้ยัง ร้องไห้ได้ปะเนี่ย อ่าถามจริง แก เอ็ม สอง แบบ แบบใหม่แบบสับแบบจึ้ง น้ำตาจะไหลอ่ะ โอ้ my god รักน้องที่สุดเลยฮาฟู่